สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อัญญากับอเล็กจะมาแกะกล่องสุ่ม Baby Three สัตว์ทะเลกันนะคะ ก็กติกาเหมือนเดิมนะคะ ปล่อยฉุบกัน2ใน3ถ้าใครชนะก็จับก่อนเลขอยู่ในนี้
มันได้
อะไรนะ
ไปอ่ะ
มา
มา
เราจะมาแกะกัน
ขอให้ได้ secret
Secret
secret ไม่น่ารักตรงไหน
อะไรที่พูดว่า นี่เราจะไปติดเลขกันก่อนนะคะ
อะไรคิดว่าที่มืออัญญาเป็น secret ที่มืออัญญา secret เป็นแบบ
อันนี้เบอร์2นะคะ ที่มืออัญญาเป็นเบอร์2
นี่แค่เด็กหนูเอง
นี่สแกนได้นะคะ ของแอสแกนเลย จะมี2 4 6 8
แม่เลยคิดว่าของอัญญาได้ secret เพราะว่าตัวมันกล่องมันเบิ่มเห็นไหมข้างบนมันเบิ่ม
จะมีมา กี่ตัว2 4 6 8 9ตัวรวม secret นะคะอัญญา มันจะมีอันเนี้ยมันคือ อะไร ไม่รู้จัก
แม่แกะออกได้ไหม
แล้วก็มีปลาดอลลี่ปลาปลากระเป้าปลาฉลามปลาหมึก ปลาหน้าบูดเหรอ แล้วก็ปูแล้วก็ปลากระเบน อัญญาอยากได้ปลาหมึก สีชมพู ปูแล้วก็
ขออัญญาให้ได้ secret อัญญาได้ secret อะไรจ้ะ
อันนี้อะไรอะ อะไรอะปลากระเบนอยากได้ secret
อะไรอยากได้ secret กับปลาหมึกแล้วก็ ปลากระเบนปลากระเบนแล้วปลา
มา ปล่อยฉุบนะ มาโอเคโอเค
กระเบนแล้วปลาปู
โอเค
แล้วก็ปลามิโน่
ปานิโน่โอเควางไว้ก่อนไปฉุบยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ อย่าเพิ่ง2ใน3เข้าใจนะ ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ มีโอกาสอีกรอบตอนนี้ 1-1 รอบสุดท้ายยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ อันยาได้จับก่อนนะ ยังไม่รู้นะ เดี๋ยวไม่เดี๋ยว อันนี้นะ
เลขหนึ่ง
ได้เลขอันยาอยากได้เลข2
อยากได้เลขหนึ่ง
ได้เลข2
ขอให้ได้เลขหนึ่ง
เลข1เลข2
สองไม่ได้
เบอร์ที่ได้ วันหนึ่ง อันยาได้เลข1อเล็กได้เลข
สองเลขยังไม่ได้แกะ
โอเคเรามาแกะกันนะคะนี่เลข1อยู่ข้างหน้าเดียวพอดีเลยเอาเร็วๆมา เอามาแกะกัน
แกะของแกก่อน
แกะของอเล็กก่อนอันนี้อ่ะมันจะเป็นรอยปะแค่
คราวที่แล้วแกะของอเล็กก่อนวันนี้แกะของอัญญาก่อน
ไม่เอาของอเล็กก่อนอยากลุ้นทีหลัง
อ่ะของอเล็กก่อนก็ได้
อ่ะหนึ่ง
นั่นแหละมันมีแค่นั้น แล้วก็ต้องแกะเอง
โอ้ย
อัญญาแกะข้างล่างดีกว่า
เอาอย่าง
อันยา
เอา
ข้างหลังเหรอ แกะข้างหลัง ที่จริงมันใช้บัตรก็ได้นะ
ใช่บัตรในการเพราะว่าบัตรมันแข็งแรง
อุ้ย
ไม่ขอ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอุ้ยเมื่อกี้การ์ดแต่ว่าไม่เห็นตัว ใช่ไหม วิญญาก็จะได้เห็นก่อนนะสิ
เอ้ยของเล็ก
เดี๋ยว เอาการ์ดเข้าไปก่อน เอาการ์ดเข้าไปก่อนอัญญาก็ไม่อยาก เฮ้ย ปลากระ เราจับวิปลาหมึกแน่เลย
ไหนถ่ายที่อะไร
อะไรคิดว่า
ลองคำดูจับ เฮ้ย
อะไร
ลองจับตาดูว่าได้ตากิ้งหรือเปล่า
มาแกะเลย
ฉีกดีๆลูก กันไกรตัดให้น้อง
กินหอมๆไม่
เอากินหอมๆเอามาปล่อย
อยากฉีกเหรอ
เนี่ยมันมีที่รอยฉีก
มาหนูอยาก
ไม่ก็ตัดให้มันสวย
ตัดให้มันสวยๆเอาไหม
ไม่เอามันฉีกไว้ก็สวย
อันยาเห็นก่อนไหม
หนึ่งสอง
ว้า ว ดี อุ้ยดมดิโอ้ยนี่ก็หอมเหมือนกัน
พี่เจออยากได้ตากิ้ง
โอ้อยากได้ secret เอาตัวไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ secret
อุ้ยวันนี้ได้ตากิ้ง
ต่อไป อุ้ยไหนอันนี้ที่มันมีเสาเอาไปอุ้ยอเล็กมันได้ตากิ้งแบบ
ไหนโชว์กล้องหน่อยสิ ไหนอเล็กโชว์หน่อยสิโชว์ให้พ่อดูหน่อย ไหนตากิ้งไง
แต่ตากิ้ง
ตากิ้ง 360 องศา
เนี่ย น่ารัก
อ๋อโอตาเขเหรอ
ซ้ายขวาหรือเปล่า
น่ารัก
ต่อไปของอัญญา
เสียงหนักแน่น
ขออัญญาได้
อย่าพูด
อัญญาได้ secret ได้เลย
ถ้าอัญญาได้ secret ก็สลับกันเลยกับอันนี้กับได้ไม่ใช่เหรอ
อ้าวอะไรไม่อยากได้ อุ้ยดีใจอ่ะเล็กได้ตัวเนี้ย
มีเสาอากาศอยู่เหมือนเดิมอันนั้นก็ได้เสาอากาศ
มันมีอ่านว่า VDP
อุ้ย
VBT
ไม่เห็น
อุ้ยทวี3ตรงนี้มันจะอ่านว่า
การ์ดมันอยู่ตรงข้างล่างเนี่ยทำไมมันต้องอยู่ข้างล่าง
เอาก็อยู่ใต้กล่องไง
ของเล็กได้แล้วน่ารักมาก
ไม่หนูไม่อยากเห็นการ์ดเลยอ่ะมันอ่ะได้ละ
ขอเล็กได้สองตัวสองตัวมาแล้ว
อย่านะอย่าหลุดลงมานะ
นี่ไงเพื่อนกันเป็นเพื่อน
เอาไปไกลๆเลย
มีเสาอากาศเหมือนกันเลย
อุ้ยตื่นเต้นหนูไม่ได้ตากิ้ง
แล้วลองจับของอัญญาที่อัญญาได้อะไร
แต่มัน
ถ่ายสิ
อย่างเงี้ยเนี่ย
ขอ
ไม่ปลาหมึก
ทำใจให้ล่มๆแล้วหนูอยากได้ตากิ้ง มันไม่ใช่ secret แล้ว มันไม่ใช่ secret นะ
อเล็กลองถ่ายดูสิอัญญาได้อะไรลองจับดู
คิดว่าได้ แป๊บนึงนะ
ปลากระเบน
เอาไปให้ดูกล่องตัวเอง
ไม่
ดูกล่องตัวเองนี่ นี่กล่อง
อันนี้คิดว่าอันจะได้ ปลาบึกไม่ใช่ไม่ใช่ปลาตัวเนี้ย
ไหนตัวไหน
ปลาตัวเนี้ยมันแปลกๆค่ะปลาตัวเนี้ย
ปลา
ไหนโชว์กล้องสิ
ปลาปึ้งอ่ะ
ไหนโชว์กล้องดูสิ
แบบเนี้ยแบบเนี้ยแบบเนี้ยปลาปึ้ง
อ๋อ
ปลา
ขอดูนะขอดูการ์ดหน่อยตาตัวมาแล้วอุ้ยน่ารักอ่ะ
ของอเล็กอะไร
ยังไม่ได้เก็บ
หลับตาหลับตาหยิบขึ้นมา
ดีใจได้ก่อนตั้งแต่แรกเลยคิดว่างง
ขยับไม่ค่อยได้เลยน่ารักมาก
นายขยับได้เหรอ
ปลาหมึกค่ะทุกคน
ขยับได้เหรอ เล็กก็อยากได้ เล็กอยากได้อยู่ที่นี่ปลา เมื่อกี้เล็กเลือกปลามีน้องไป เมื่อกี้ เลือกตัว
นี่สีชมพู ลองทับทิม
เออก็โทนใกล้กันโอเค
เนี่ยเล็กอยากได้ พ่อเล็กก็อยากได้ตัวนี้เมื่อกี้เล็ก อยากก็ได้
อืม
ถ่ายรูปนี้
ตัวนี้ อเล็กอยากได้ตัวน่ารักมาก แม่เล็กได้ตัวแรกเลยเล็กได้
ถ้าแบบใครชอบคลิปนี้นะคะ ที่เรามาแกะ Baby Tee Sun Challenge นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ